สวัสดีแฟนฟุตบอลครับและนี่คือรายการติดท็อป 10 สัปดาห์นี้ขอเสนอ 10 อันดับตัวแทนราชันแห่งอียิปต์โมฮัมเหม็ดซาลาห์ของลิเวอร์พูลครับทุกคนครับย้ำก่อนนี่เป็นการจัดอันดับของทางไล่โค้ชเองทุกคนมีสิทธิ์สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับมีรายงานล่าสุดครับว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกจอมเทพของลิเวอร์พูลอาจจะเดินทางไปเก็บเงินเกษียณที่ซาอุดิอาระเบียครับหลังจบฤดูกาลนี้ส่งผลให้ลิเวอร์พูลต้องหาตัวแทนโมซาลาห์และนี่คือ 10 อันดับตัวแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์เริ่มที่อันดับ 10 ครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับจาดอนซานโชอดีตเด็กเก่าของบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับที่มีเรื่องไม่เผาผีกันเลยครับกับเอริกเทนฮากกุนซือแมนยูไนเต็ดด้วยอายุ 23 ปีเท่านั้นหากคนคุ้นเคยกับทีมเสือเหลืองอย่างเยินคล็อปสามารถคว้ามาร่วมทีมได้แล้วก็เชื่อว่าครับคล็อปสามารถปลุกปั้นนักเตะคนนี้ให้กลับมาเจิดจรัสได้ไม่ยากครับทุกคนติดอย่างเดียวเท่านั้นครับเราแทบจะไม่เคยปรากฏเห็นนักเตะแมนยูไนเต็ดย้ายมาลิเวอร์พูลโดยตรงเลยสักครั้งครับทั้งหมดต้องรอดู อันดับ 9 ครับไม่ใช่ใครที่ไหนคนคุ้นเคยของลิเวอร์พูลเหมือนกันคือเจ้าหนูเบนโดกปีกวัย 17 ปีครับดาวรุ่งที่โชว์ทักษะโชว์ความสามารถได้อย่างโดดเด่นเหลือเกินของลิเวอร์พูลเป็นที่ประทับใจของทีมงานหลายคนครับพวกเขาคาดว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีอนาคตแน่นอนคือถ้าปลุกปั้นดีๆสามารถยืนระยะเป็นนักเตะแถวหน้าได้เลยครับคือถ้าจะมีใครสักคนที่คุ้นเคยระบบการเล่นและก็เติบโตมาจากสโมสรลิเวอร์พูลและไม่ต้องเสียเงินสักแดงในการไปหาซื้อนักเตะการดันเบนโดกขึ้นมาแทนโมซาลาห์ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ อันดับที่ 8 ยังอยู่ภายในแคมป์ลิเวอร์พูลครับกับโดมินิกโซโบสไลจริงๆแฟนหงแดงอาจจะคิดว่ากัปตันทีมชาติฮังการีคนนี้เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกกึ่งไดนาโมแต่จริงๆโซโบสไลกับต้นสังกัดเก่าอย่างอาร์เบไลซิกเขาก็รับบทเป็นกองหน้ากึ่งปีกที่อยู่ทางขวาอยู่บ่อยครั้งนะครับด้วยทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยมทั้งมีความเร็วและแข่งรายนี้ก็มีความสามารถเช่นกันครับแม้ไม่ใช่สไตล์ตัวที่ตัดเข้าในแล้วยิงประตูแบบซาร่าแต่ทักษะในการเปิดบอลครอสบอลถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆครับสำหรับโซโบสไล มาที่อันดับ 7 ครับโจนาธานบากาโยโกปีขวาวัย 20 ปีของ PSV Eindhoven นี่คืออีกหนึ่งนักเตะครับที่ถูกคาดหมายว่าจะเติบโตมาเป็นเมมฟิสเดอปายคนต่อไปด้วยทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยมพรสวรรค์ในการเติมเกมรุกบากาโยโกเคยมีข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลเช่นกันครับว่าจะเข้ามาเสริมทัพในซัมเมอร์ที่ผ่านมาและแนวทางชัดเจนว่าลิเวอร์พูลนั้นมองบากาโยโกเป็นตัวแทนของโมซาลาห์ในอนาคต มาที่อันดับ 6 ครับเปโดรเนโตปีกขวาทีมหมาป่าที่ไม่นานมานี้ครับมีข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจกองหน้าวูดตันรายนี้อย่างมากด้วยความที่เล่นในพรีเมียร์ลีกทั้งคุ้นเคยกับระบบการเล่นของฟุตบอลอังกฤษกับอายุ 23 ปีที่ยังสามารถพัฒนาไปได้อีกไกลโปรไฟล์เหล่านี้เข้าตากุนซือทีมหงแดงอย่างเยนคล็อปมากเลยครับทุกคน เข้าสู่ top five ครับ อันดับ 5 เลอรอยซาเน่ แน่นอนครับ หากลิเวอร์พูลเสียนักเตะระดับโมซาลาห์ออกจากทีมแล้วก็พวกเขาก็จำเป็นต้องแทนที่ด้วยนักเตะที่อยู่คลาสใกล้เคียงกัน ซึ่งเลอรอยซาเน่ตามรายงานล่าสุดของเดอะมิลเลอร์ก็เป็นที่สนใจของลิเวอร์พูลเช่นกัน มาที่อันดับ 4 ครับบูกาโยซาก้า โอ้โห นี่คือนักเตะที่เยนกอฟชื่นชอบที่สุด ว่าเขาสามารถจะพัฒนาขึ้นไปยืนในระดับเดียวกับโมซาลาห์ได้แน่นอนในอนาคต นี่คือปีกทีมชาติอังกฤษที่มีแววที่สุดในรอบหลายปีครับ ด้วยคุ้นเคยกับลีกแถมด้วยโควต้า homegrown ไม่แปลกครับ ถ้ากุนซือทีมหงแดงพร้อมจะทุ่มเงินมหาศาลเพื่อคว้านักเตะรายนี้มาร่วมทีม อันดับ 3 ทาเคฟุสะคูโบะแข่งดาวรุ่งที่ร้อนแรงที่สุดในวัย 22 ปีที่ทั่วโลกจับตามองกับพรสวรรค์ชั้นยอดชั้นเชิงดีเยี่ยมเรียลโซเซดัดคงจะเล็กไปสำหรับเขาแน่นอนในอนาคต และลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับคูโบะ อันดับที่ 2 ครับ จารอดโบเว่นในช่วงที่ผ่านมาไม่มีนักเตะคนไหนเป็นข่าวได้ร้อนแรงกับลิเวอร์พูลที่สุดเท่ากับโบเว่นอีกแล้วครับไปคว้าทีมชาติอังกฤษวัย 26 ปีผู้นี้ถูกคาดหมายเหลือเกินครับว่าจะมาแทนซาร่าถึงขนาดทีมขุนค้อนต้องรีบต่อสัญญานักเตะออกไปถึงปี 2030 แต่ว่ากันว่าครับนี่เป็นการต่อสัญญาเพื่ออัพค่าตัวนักเตะเท่านั้น ซึ่งโดยนิสัยทีมขุนค้อนพวกเขาพร้อมจะขายแข้งกำลังหลักของทีมอยู่แล้วถ้าได้ราคาที่เหมาะสม และอันดับที่ 1 ของคอนเทนต์นี้ตัวแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์คาโอรุ มิโตมะ ไม่มีปีกจอมลากเลยคนไหนจะเข้าตาทีมหงแดงเท่ามิโตมะอีกแล้วล่ะครับ เพราะเจอกันทีไรปีกทีมชาติซามูไรก็เล่นเอาทีมหงแดงไปไม่เป็นทุกรอบ จนหลายฝ่ายคาดว่านักเตะที่ชอบยิงลิเวอร์พูลแบบมิโตมะเนี่ยสุดท้ายจะลงเอยกับลิเวอร์พูลตลอด และนี่คือ 10 อันดับ top 10 ประจำสัปดาห์ ถ้าทุกคนชอบใจคอนเทนต์นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคน